บทที่สามสิบสี่ยิ่งให้ยิ่งได้ ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้อ่านที่ส่งเงินมาร่วมทำบุญซื้อที่ดิน ของมูลนิธิวิมลธรรม ยอดครั้งล่าสุดได้ห้าแสนกว่าแล้วค่ะ ท่านที่ประสงค์จะร่วมทำบุญ สามารถโอนเงินเข้าบัญชีออมทรัพย์ ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาปิ่นเกล้า เลขที่บัญชี ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง ศูนย์ หก เก้า เจ็ด สี่ ซึ่งอาจารย์ตั้งใจว่าจะทำบุญใหญ่ ด้วยการพิมพ์หนังสือเป็นธรรมบรรณาการ แก่ท่านที่ร่วมทำบุญซื้อที่ดิน ขณะนี้มีท่านผู้อ่านส่งหลักฐานการโอนเงินมาให้ที่กุลสตรีหลายท่านแล้วค่ะ แต่ท่านที่บริจาค สองแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด บาท ยังไม่ได้รับหลักฐานการโอน ขอความกรุณาส่งมาด้วยค่ะ ตั้งแต่เปิดบัญชีนี้ เวลาอาจารย์สุจิตราได้รับเชิญไปบรรยายธรรมที่ใด ก็จะนำค่าตอบแทน มาให้คุณน้ำทิพย์เข้าบัญชี นอกจากค่าตอบแทนการบรรยายธรรมซึ่งสูงสุดได้ หนึ่งหมื่น บาท ลดหลั่นลงมาถึง ห้าร้อย บาท และบางทีก็ไม่มีค่าตอบแทน อาจารย์ก็ยินดีไปบรรยายหากว่าง แต่ก่อนหากไปบรรยายที่สถาบันสงฆ์หรือวัด จะไม่รับค่าบรรยาย ต่อมาพระที่ท่านทำหน้าที่ประสานงานบอกว่า อาจารย์รับไปเถอะ เพราะรู้ว่าอาจารย์ก็นำไปทำบุญต่อไปอีก นอกจากค่าบรรยายแล้ว ยังมีค่าสอบวิทยานิพนธ์ นักศึกษาปริญญาโท ซึ่งจะได้ สามร้อย บาทต่อคน ต่อหนึ่งรูป เมื่อสองวันก่อนที่ผ่านมา สอบไปได้สี่คน สี่รูป ก็เตรียมใส่ซองไว้แล้ว จะไปให้คุณน้ำทิพย์เข้าบัญชี ส่วนเงินเดือนถูกธนาคารหักหนี้เกือบหมดค่ะ ทุกวันนี้คุณน้ำทิพย์ไปไปมามาระหว่างบ้านกับธรรมสถานวิมลธรรม เพราะไปอบสมุนไพรรักษาโรคบ้าง ไปเข้ากรรมฐานบ้าง พระอาจารย์ท่านเชี่ยวชาญการรักษาโรคมาก ตัวอย่างเช่น มีหลวงพ่อรูปหนึ่งอายุมาก และเป็นมะเร็งตับ ลูกศิษย์พามาหาท่าน ในสภาพตาโหลแล้ว แพทย์ให้เวลามีชีวิตอีกไม่เกินสองสัปดาห์ ปรากฏว่าพระอาจารย์ท่านรักษาด้วยธรรมะ บวกสมุนไพร บัดนี้กลับวัดได้แล้ว ขอกระซิบว่า มีสมาชิกกุลสตรีหลายท่านไปรับการรักษาอยู่ ในวันที่เจ็ดพฤศจิกายน จะมีงานทอดกฐินที่ธรรมสถาน อาจารย์จะพิมพ์รายชื่อท่านที่บริจาคซื้อที่ดิน ที่ผ่านทางอาจารย์ติดไว้ที่บอร์ด ส่วนหนังสือจะส่งภายหลัง ไม่สามารถแจกในวันงานได้ เพราะมีลูกศิษย์ของท่านหลายกลุ่ม บางกลุ่มไม่รู้จักอาจารย์เพราะไม่เคยอ่านงานเขียนของอาจารย์ แจกไปเขาก็อาจจะเอาไปทิ้ง ที่สำคัญคืออาจารย์มีงบประมาณค่อนข้างจำกัด ขายที่ได้ล้านเศษขนาดนี้ เหลืออยู่เจ็ดหมื่นกว่าๆ ยังมีรายการที่จะทำบุญอีกหลายรายการ ก็คิดว่าถึงเวลาเงินก็คงจะมาเอง เพราะถือคติหลวงพ่อสดที่ท่านสอนว่า ยิ่งให้ ยิ่งได้ ก่อนตอบจดหมายมีเรื่องน่ารักน่ารักของอาจารย์อุทุมพร มุลพรหม มาเล่าสู่ท่านผู้อ่านค่ะ อาจารย์ท่านเล่าให้ฟัง ช่วงที่ไปประชุมปฏิบัติการ จัดทำหลักสูตรพระพุทธศาสนา ตอนเช้าท่านไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลสิริราช แล้วก็กลับมาในช่วงบ่าย ท่านเล่าว่า ขณะที่กำลังรับประทานแตงโม ก็มองเห็นเด็กชายอายุราวสองขวบจ้องตาแป้ว คงอยากกินบ้างตามประสาเด็ก ท่านก็คิดหาอุบายที่จะชวนเด็กกิน โดยที่ไม่ให้แม่เด็กคิดว่าดูถูก จึงพูดกับเด็กว่า แหม ยายกำลังหาเพื่อนกินแตงโมอยู่พอดี มาช่วยกินเป็นเพื่อนยายหน่อยนะ เด็กก็มองหน้าแม่ เห็นแม่ไม่ว่าอะไร จึงยื่นมือมาหยิบแตงโมที่ยายเสียบไม้ส่งให้ แล้วก็กินอย่างเอร็ดอร่อย พอหมด ยายก็รับไม้มาเสียบแตงโมส่งให้อีก พยายามชวนคุยเพื่อไม่ให้เด็กเขิน ปรากฏว่า เด็กกินแตงโมไปสี่ชิ้น อาจารย์กินไปสองชิ้น เด็กรีบยกมือไหว้อย่างสวยงาม พูดว่า ขอบคุณมากครับยาย แม่เด็กก็ไหว้ขอบคุณและคงจะซาบซึ้งมาก ถึงกับน้ำตาคลอหน่วยทั้งสองข้าง คงจะไม่เคยเห็นคนสูงวัยใจดีอย่างนี้มาก่อน อาจารย์ท่านบอกว่าท่านมีความสุขมากที่เห็นเด็กกินอย่างมีความสุข พออาจารย์ท่านเล่าจบ อาจารย์หนุ่มจบเรียนธรรมเก้าก็กล่าวอนุโมทนาและชื่นชมว่า อาจารย์เป็นยอดแห่งเอกสตรี ด้วยความอยากเป็นเอกสตรีอย่างอาจารย์อุทุมพร คนชื่ออาจารย์สุจิตราจึงเล่าเรื่องของตัวเองบ้าง เรื่องนี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลสิริราชเช่นกัน แต่เกิดเมื่อหลายปีมาแล้ว วันหนึ่งอาจารย์ไปหาหมอ จำไม่ได้ว่าป่วยเป็นอะไร ขณะที่นั่งรอรับยาก็มีคทาชายนายหนึ่ง อายุประมาณสี่สิบ แต่งตัวปอนๆ ถือใบสั่งยาเดินเข้ามาหา บอกว่า พี่ครับ พี่ครับ ผมไม่มีเงินจ่ายค่ายา พี่ช่วยผมด้วย อาจารย์ไม่ดูใบสั่งยา แต่ถามว่าค่ายาเท่าไรน้อง ตอบว่า แปดสิบบาทครับ อาจารย์ก็ล้วงกระเป๋าสตางค์ หยิบธนบัตรใบละร้อยส่งให้ บอกว่าอีกยี่สิบกว่าบาทเป็นค่ารถกลับบ้าน ขณะที่อาจารย์หยิบเงิน คนไข้ที่นั่งรอรับยานับสิบคนต่างมองมาที่อาจารย์เป็นตาเดียวกัน อาจารย์ก็คิดว่าคนเขามองเราใหญ่คงไม่เคยเห็นคนใจดี ให้เงินคนทีละตั้งร้อยบาทกระมัง เขาคงจะอนุโมทนาบุญกับเรานะ คิดด้วยหัวใจที่แช่มชื่นและอิ่มบุญ พอคทาชายในคนนั้นได้เงินก็เดินหายไปทันที สตรีที่นั่งข้างๆบอกอาจารย์ว่า พี่พี่ ตาคนนี้แกไม่ใช่คนไข้หรอก แกมาหลอกขอเงินตรงนี้ทุกวัน จนไม่มีคนเข้าให้ ใบสั่งยานั่นน่ะ แกไปเก็บมาจากที่ไหนก็ไม่รู้ แกใช้ใบเนี้ยหากินทุกวันเลยแหละ หนูจะบอกกับพี่ก็ไม่กล้า อาจารย์รู้สึกขำตัวเองมากๆ นึกว่าคนเขาจะอนุโมทนาบุญด้วย ที่แท้เขามองด้วยความสมเพชที่ถูกหลอก อาจารย์เล่าจบก็ถามคนฟังว่า อย่างนี้จะเรียกว่าเอกสตรีได้หรือเปล่าคะ อาจารย์อุทุมพรรีบตอบว่าได้ค่ะ แต่พี่จะขอบอกว่า น้องเป็นเอกสตรีตรี คำว่าเอกสตรีตรี คงจะแปลว่า ซื่อบื้อกระมัง อย่างไรก็ตาม อาจารย์ถือว่าได้บุญ เพราะแม้จะรู้ว่าถูกหลอกก็ไม่โกรธ และก็ไม่นึกเสียดายเงินเลย บุญอยู่ตรงนี้ล่ะค่ะจดหมายฉบับแรกเขียนมาจากผู้ขอให้ใช้นามแฝงว่า นผ.พิจิตร ซึ่งเขียนมาดังนี้ อาจารย์คะ หนูรบกวนขอใบโพธิ์ค่ะ และหากจะฝากเผื่อมารดาของหนูและผู้ใหญ่ที่หนูนับถืออีกสองท่าน ซึ่งเป็นผู้ที่ได้ปฏิบัติธรรมอยู่สม่ำเสมอ เป็นผู้ที่สำรวมกายใจ หนูจึงนับถือ และให้ความเคารพอย่างสนิทใจค่ะ คุณนอพอพิจิตรคะ พูดถึงจังหวัดพิจิตร อาจารย์ไปกับลูกชายเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันเลือกตั้งผู้ว่ากทมเหมารถแท็กซี่ไปกลับ สามพัน บาท ลงคะแนนเลือกตั้งก่อนไป ไม่กล้าขับรถไปเองเพราะไม่รู้จักทาง อาจารย์ไปเป็นประธานฌาปนกิจศพคุณลำดวนพรหมศรี แม่บ้านที่อยู่กับอาจารย์มานานนับเกือบเจ็ดปี ป่วยด้วยโรคหัวใจ ลูกสาวมารับไปรักษาตัวที่พิจิตรบ้านเดิม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม อาจารย์ประชุมที่มหาจุฬาเสร็จ ขณะขับรถกลับบ้าน ประมาณสามทุ่ม ลูกสาวคุณลำดวนโทรมาเข้ามือถือบอกว่า แม่เพ้อหาอาจารย์ อยากให้อาจารย์มาเยี่ยม ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลพระพุทธชินราช พิษณุโลก อาจารย์บอกว่าพรุ่งนี้ต้องเสนองานวิจัยที่สภาการศึกษา วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไม่ว่าง แต่ไม่เป็นไร อาจารย์มีเพื่อนเป็นหมอใหญ่ อยู่ที่โรงพยาบาลพระพุทธชินราช เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านจะโทรฝากให้ กลับถึงบ้านประมาณสี่ทุ่ม เด็กใหม่เป็นกะเหรี่ยง น่ารักมาก อาจารย์รักเหมือนลูกสาว เขาเรียกอาจารย์ว่า มาม่า หาข้าวให้รับประทาน พออิ่มก็หมุนโทรศัพท์ หนึ่งหนึ่งสามสาม ถามหาเบอร์แพทย์หญิงนันทิยา ตันทชุน ซึ่งเป็นชาวซีมาโดง เหมือนอาจารย์ ซีมาโดงหมายถึง นิสิต หอพักจุฬา ซึ่งมีทั้งหอหญิงและหอชาย คุณหมอนันทิยาอยู่หอปี สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด อาจารย์อยู่ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง เป็นรุ่นน้อง ตั้งแต่เรียนจบก็ไม่เคยพบกันเลย ได้แต่ติดต่อกันทางจดหมาย คืนนั้นเลยคุยกันเป็นชั่วโมง พี่อ้อยบอกว่าพรุ่งนี้จะไปดูคนไข้ให้ ไม่ต้องห่วง อาจารย์เขินๆอยู่เหมือนกัน สามสิบกว่าปีไม่เคยโทรหาพี่อ้อยเลย วันศุกร์ลูกสาวคุณลำดวนโทรมาบอกแต่เช้าว่า แม่เสียแล้วเมื่อตอนเที่ยงคืนวันพฤหัส เป็นอันว่าพี่อ้อยยังไม่ทันไปดู และจนบัดนี้อาจารย์ก็ยังไม่ได้โทรไปหาพี่อ้อยอีกเลย เพราะงานยุ่งมาก คิดว่าเมื่อพิมพ์วัฏจักรชีวิตเสร็จจะส่งไป พร้อมขอโทษที่เสียมารยาทไม่ส่งข่าว คืนวันพฤหัสเมื่อคุยกับพี่อ้อยทางโทรศัพท์เสร็จ อาจารย์ก็ชวนลูกสาวสวดมนต์ และอุทิศส่วนกุศลให้คุณลำดวน ซึ่งขณะนั้นเป็นเวลาประมาณเที่ยงคืน แสดงว่าคุณลำดวนรับบุญแล้ว ก็เดินทางไปทำกรรมฐานต่อบนสวรรค์ อาจารย์เคยพาไปเข้ากรรมฐานสองครั้ง ครั้งละเจ็ดวัน ช่วงหลังๆคุณลำดวนป่วยบ่อย เลยไม่ได้ไป แต่อาจารย์ก็ให้สวดพาหุงก่อนนอนทุกคืน พูดถึงเรื่องพิจิตรก็เลยมีเรื่องเล่า ทีนี้ก็จะตอบจดหมายคุณนอผอพิจิตร นะคะว่าใบโพธิ์ที่อยู่ไม่สมบูรณ์คือขาดบ้างแหว่งบ้าง อาจารย์จึงยังไม่ส่ง ไว้ไปอินเดียอีกรอบจะซื้อมาใหม่แล้วกันนะคะ แต่คุณจะต้องส่งซอง เขียนชื่อและที่อยู่ส่งมาด้วย เพื่อจะช่วยประหยัดเวลาในการเขียนค่ะ ผู้อ่านท่านอื่นก็ต้องการใบโพธิ์จากแดนพุทธภูมิ กรุณาส่งซองเขียนชื่อและที่อยู่มาด้วยนะคะ และกรุณาร้องเพลงรอไปพลางๆก่อนค่ะ ฉบับที่สองลูกสาวชื่อจิรพันธ์ ผู้ขยันเขียนจดหมายมาหาคุณแม่ เขียนมาคราวนี้สองฉบับ คือฉบับวันที่เก้าและวันที่สิบเจ็ดสิงหาคม ขอลงทีละฉบับดังนี้ ฉบับวันที่เก้าสิงหาคม เขียนว่าหนูมีความสุขดีค่ะ ใกล้วันแม่ด้วย ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยคุ้มครอง และอำนวยพรให้คุณแม่สุจิตรา มีกำลังกาย มีกำลังใจที่สมบูรณ์ และแข็งแรงในการทำงาน เพื่อพระพุทธศาสนาให้ตราบนานเท่านานค่ะ พระพุทธศาสนาได้ตราบนานเท่านานค่ะ หนูมีปัญหาของพี่ชายกับพี่สะใภ้มาปรึกษาคุณแม่ค่ะ เรื่องเกิดขึ้นหลายเดือนแล้ว เดือนพฤษภาคมสี่เจ็ด คือพี่ชายเกิดมีอาการไม่รักพี่สะใภ้ ทั้งสองมีลูกด้วยกันสองคน แต่ไปรักครูที่เคยทำงานที่อำเภอเดียวกัน ตอนนี้พี่ชายเป็นตำรวจ ตรวจคนเข้าเมือง อยู่ในกรุงเทพ ครูคนที่พี่ชายไปชอบจบปริญญาโท อายุแก่กว่าพี่ชายหนึ่งปี หนูทั้งแนะนำ ขอร้องอ้อนวอนพี่ชายว่าอย่าทำบาปเลย แค่คิดก็บาปมากแล้ว เหมือนที่คุณแม่บอกไว้ ก็ทิ้งช่วงไปหลายเดือนจนถึงวันนี้ เก้าสิงหาคม พี่ชายโทรศัพท์มาขอโทษที่พูดไม่ค่อยดีไว้กับหนู แต่ยังคงคิดจะหย่าจากเมียเพื่อไปเป็นสามีอย่างถูกต้องให้ได้ โอ้ยนึกถึงว่าทิ้งช่วงไปนานก็จะเกิดความคิดดีๆเสียอีก ส่วนพี่สะใภ้โชคดีที่ก่อนหน้านี้ได้สวดมนต์ตามที่หลวงพ่อจรัญเคยสั่งสอนไว้ จึงเกิดความเข้าใจ และรู้สึกถึงกฎแห่งกรรม แต่พี่ก็ยอมรับว่าเรื่องครั้งนี้หนักมาก จิตใจอาจรับไม่ไหว เพราะการอบรมกายอบรมจิตมีมาน้อย เพิ่งจะเริ่มต้นเองค่ะ พี่สะใภ้หนูได้ทำงานนะคะ หนูก็จะโทรไปให้กำลังใจกัน เป็นพักๆ แม่ว่าปล่อยไปอย่างนี้ดีไหมคะ พี่สะใภ้จะได้สวดมนต์ไปตลอด พี่ชายจะโทรมาต่อว่าอย่างไรก็เฉยเสีย ไม่ต้องหย่าให้ ถึงแม้พี่ชายหนูรับปากว่าจะส่งเสีย และยกอะไรให้หมด แต่หนูว่าอนาคตยังมาไม่ถึง ไม่หย่าดีกว่า วันนี้พี่ชายบอกหนูว่า เขาอาจจะทำร้ายตัวเองก็ได้ จะยอมเป็นหมาห้าร้อยชาติเลย แม้ มีขู่คนอื่นอีกนะคะ เราปล่อยเข้าไปอย่างนี้แล้วสวดมนต์ให้เขาดีกว่าไหมคะ อีกข้อที่ขอถามแม่คือ การทำสงฆ์ให้แตกแยกกัน หรือสังฆเภท คือทำอย่างไรคะ ทุกวันนี้ยังพอมีตัวอย่างของคนทำผิดครุกกรรมข้อนี้อีกไหมคะ รบกวนถามแม่สองข้อค่ะ ตอบข้อแรกก่อนนะคะ ส่วนข้อที่สองจะตอบในฉบับหน้าค่ะ เพราะเป็นเรื่องสำคัญในพระพุทธศาสนา ที่ชาวพุทธยุคนี้ยังไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ ที่ลูกแนะนำให้พี่สะใภ้นั้นถูกต้องแล้วค่ะ แม่เองก็เคยเกิดเรื่องแบบนี้ จนต้องตัดสินใจหย่ามาแล้ว แต่ในกรณีพี่สะใภ้ของหนูแม่ไม่สนับสนุนให้หย่า เพราะเขาไม่ได้ทำงาน ที่ไม่สนับสนุนเพราะสงสารลูกสองคน ซึ่งลูกบอกว่ายังเล็กอยู่ พี่ชายหนูกำลังถูกตัณหาราคะครอบงำจนตาบอดสนิททั้งสองข้าง จะโทษเขาฝ่ายเดียวก็ไม่ถูก เพราะยุคนี้ผู้หญิงใจกล้าหน้ายางมะตอยมีเต็มเมือง ใครจะทุกข์จะเสียใจอย่างไรฉันไม่สน น่าเสียดายที่จบปริญญาโทมา แต่ยังแย่งสามีชาวบ้าน และอย่างนี้จะไปสอนลูกศิษย์ได้อย่างไรคะคุณครู หากจะเถียงว่าคนอื่นๆเขาก็เป็นอย่างนี้กันทั้งเมือง แล้วอาจารย์จะมาว่าดิฉันคนเดียวได้ยังไง มันเป็นเรื่องอะไรของอาจารย์ ทำไมมายุ่งเรื่องชาวบ้าน ก็จะตอบว่า คนที่ทำแบบนี้ เขาจะต้องตกนรกกันทั้งนั้น แล้วครูจะไปเอี่ยวบาปตกนรกตามทำไม ความสุขทางเนื้อหนังมันสุขชั่วประเดี๋ยวเดียวเท่านั้น แต่ไปตกนรกนั่นนานมาก ขาดทุนย่อยยับเลย หากต้องการเป็นคนดีมีปัญญาก็เลิกเถอะค่ะ ครูมีความรู้ดี แล้วคงจะสวย ลองหาคนที่เขาไม่มีพันธะจะไม่ดีกว่าหรือคะ พ่อม่ายเมียตายก็มีออกกลาดเกลื่อน อย่ามาแย่งของรักของคนอื่นเขาเลยค่ะ หลวงพ่อสอนว่า เมื่อเราอยากมีความสุขแล้ว ทำไมถึงเอาความทุกข์มาให้คนอื่น ในที่สุดกรรมก็จะตามทัน เกิดมาทั้งทีสร้างความดีไว้เถิด อย่าไปสร้างความชั่วเลย อาจารย์ยังไม่เคยเห็นใครทำชั่วได้ดีจีรัง ไปตลอดรอดฝั่งสักคนเดียว ขอให้เชื่อประเทศไทยสักครั้งนะคะ นะคะคุณครูขา ช่วยบอกพี่สะใภ้ของลูกด้วยว่า เขาจะโทรมาด่าว่าอย่างไรให้เฉยเสีย ใช้คาถาของหลวงพ่อ คือหลวงพ่อนิ่ง หลวงพ่อทน หลวงพ่อทน หลวงพ่อนิ่ง ท่องไว้ในใจ อย่าไปเสียใจกับคำด่าของเขา เพราะถ้าเราไม่รับเสียอย่าง คำด่าเหล่านั้นก็จะกลับไปหาเขาเอง แล้วก็ไม่ต้องคิดฆ่าตัวตาย เรื่องอะไรจะเอาชีวิตไปแลกกับคนบาป ไม่คุ้มกันเลย เขาจะขู่ว่าทำร้ายร่างกาย จะฆ่าตัวตายอะไรเขาก็พูดไป คนเห็นแก่ตัวแบบนี้เขาไม่ทำจริงๆหรอกค่ะ แต่จะพูดให้เราสงสารและยอมหย่าให้เขาเท่านั้นเอง ขอให้ทำใจเลิกรักเขาเสีย จะได้ไม่ต้องพูดปดกับเขาว่า ฉันเองก็เบื่อคุณยิ่งกว่าที่คุณเบื่อฉันเสียอีก แต่ที่ไม่ยอมหย่าเพราะเห็นแก่ลูก ไว้ให้ลูกโต จนเรียนจบ มีงานทำแล้วฉันจะหย่าให้ บอกเข้าไปอย่างนี้นะคะ สวดมนต์มากๆ แล้วจะทำใจได้ คิดซิว่าผู้ชายบ้านไหนๆก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้น ใช่ว่าจะมีแต่ผู้ชายบ้านเราเมื่อไรกัน ขอให้ทำใจได้เร็วๆนะคะ ฉบับที่ลงวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ลูกเจรพันธ์เขียนมาบอกว่าพี่ชายโทรมาอีกคราวนี้บอกว่าอยาก ลาออกจากราชการตำรวจ จะไปบวชเลย อยากรู้ว่าทำเวรกรรมอะไรกับพี่สะใภ้จึงเกลียดชังพี่สะใภ้นักหนา ฝากบอกพี่ชายด้วยว่าถ้าจิตใจยังไม่ปลอดโปร่ง ยังอยากจะหย่ากับภรรยาเพื่อไปอยู่กับหญิงคนใหม่ การบวชก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกค่ะเผลอๆจะทำบาปยิ่งกว่าเดิม ลองไปเข้ากรรมฐานสักเจ็ดวัน ตั้งใจปฏิบัติให้ระลึกชาติได้ แล้วจะรู้ว่าทำไมจึงต้องมาเป็นเช่นนี้ แม่ก็มีลูกศิษย์ที่เป็นนายตำรวจหลายคน ส่วนใหญ่เกษียณไปหมดแล้ว แต่เขารักลูกรักเมียมาก ไม่เห็นจะมีใครคิดไปมีคนใหม่เลย อย่าให้เสียธรรมเนียมของตำรวจเลยนะคะ ส่วนตำรวจไม่ดีก็คงจะมีอยู่บ้างเป็นเรื่องปกติคนไม่ดีไม่ใช่คนที่เราจะเอามาเป็นแบบอย่างไม่ใช่หรือคะ ใครๆก็อยากเป็นคนดี จะเป็นคนดีได้ก็ต้องละชั่วให้ได้เสียก่อน ศีลห้าข้อไม่ล่วงละเมิดแม้แต่ข้อเดียว ก็เป็นคนดีได้ อยากให้ดียิ่งยิ่งขึ้นก็สวดมนต์ปฏิบัติธรรม เจริญพระกรรมฐานและจะพบกับความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ส่วนผู้หญิงคนนั้นปล่อยเข้าไปพบกับคนที่ไม่มีพันธะดีกว่า ถ้ารักกันจริงก็ต้องสนับสนุนให้กันและกันละชั่วทำดีนะคะคุณตำรวจขา